สวัสดีพี่น้องมาพบมาพบกันกับ เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะไม่สวยแต่ก็ไม่ค่อยว่างค่ะ วันนี้ขึ้นมาหาเจล้านจ้ะ แล้วก็กำลังจะลงไปปลูกผักกับเจล้านค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเจล้านกำลังมา สายละผักนะ โอเค มาแล้วจ้าเจล้าน
สบายดีพี่น้อง มันนี่สิพาไปปลูกผักบัวเนี่ย
จ้า
ผักบัวหัวหอม
ไปปลูกบัวด้วยค่ะ
หอมแบงหอมแบงจ้า
เจสซี่
สุดปลูก สุดปลูก
ค่ะชุดปลูกดิฉันเลยค่ะเนี่ย
สุดปลูกนางเลิศมาก
สวยมากค่ะเจ๊ออค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปสวีนเจ้าค่
สบายด
ไปไป
ะ
ไปลิ่นสวนเจลานพี่น้อง
สวนกัน จ้า
ไปซอยหน้าปลูกหอม
ไปซอยนั่งปลูกหอมกันด้วยจ้า
ปลูกหอมแบงปลูกแล้วอย่าลืมแบงเด้อ
ปลูกแล้วแบ่งกันด้วยเจ๊ล้าน
แบ่งคนละโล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 
เอาคือไป
<laughs>
ไปหูจักลูกอ้วนล่ะ
ไหนลูกอ้วนอ๋อ
เออ
ไปหาลูกอ้วนกันนะจ๊ะ
กด
สบายดีลุงอ้วน
สบายด
เป็นจังีไดป้าเต
ข้ากลับมาแต่บ้าน้ทำบุญ
โอ เพิ่นไปทำบุญพี่น้อง
อืม
ญาติบอกเป็นอิหยัง
ทำบุญ ญาติเสีย
โอ
เอ้อ
บุญแจกเขาบ่ บ่ได้ลงสวนบ่นี่
บ่มันประกอบ
พักผ่อน เออเพิ่นมาเพิ่นพักผ่อนอันนี้เจ๊เจี๊ยบค่ะแนะนำ
เอ อ
สบายดีจ้
ตัว
เจี๊ยบคนดัง
า
คนสวยคนรวย
เดี๋ยวสิลงไปกัน
ขอบคุณค่
ไปซอย
ขึ้นไปก็อย่า
ะ
นั่งร้านนั้น
ลืม คนแก่คนนี้นะจ๊ะ
อ่า
จ้า
ไม่ได้ขึ้นมาโดนโอ้ยแสบเด้ แสบผู้ดัง
ลูกชายรายงานแล้วว่าเจจีชื่อไปหาพ่อ
โอ้
แต่อยู่บ้านลาวคุณ
เออ
แต่ว่าเมื่อนี้ดูผ่านช่องเจ๊เจี๊ยบนะ
จ้า
เออ
เจ๊จีไม่ได้เห็นลุงอ้วนตอนมา ลูกไปอันซอยหน้างันปลูกผักกันลูกอ้วน
เออเออ
จ้าไปพี่น้องเราไปปลูกปังน้ำกัน วิวสวยสวยพี่นาง
น่าค่ะ
ยังกระแตดเนาะ ท่าเดินนาง ค่ะนางไปเตะตะกร้อมาค่ะมันนี่ โอ้ยมีดอกบัวด้วยแหละเธออยากได้ไหม <laughs> อยากได้ไหม มีแต่สาเลยจ้าพี่นางวิดอกบัวงามงามอยู่ปลูกไก่กระดอก น้องก็ได้ ถึงสวนเจลานแล้วจ้า อันนี้ก็คือแปลงผักเจลาน
เจ้า
ป้าชุดปลูกกัน
มันมันเขาเห็นเห็นจะมันไม้อีกเลย
ชุดปลูกหอมแบงไหม
แพง
เลิศมากเลยอ่ะ
จ้า
เอวเป็นเอวนะคะดากเป็นดากค่ะ
ตาม ตามมาเจ้าค่ะตามมาเจ้าค่ะ
ไปปลูกผักปลูกผักซอยเจลาดพี่น้อง
แต่ฉันฉันฉันปฏิปลูกนี่ฉันยันฉันไปให้เล็บมาใหม่
ยังกินเขาเล็บปะ
ที่ดินเขาเล็บ
แล้วไปเฮ็ดเล็บมาใหม่แล้วมันเกี่ยวหยังกับว่าปากเนาะฮะ
เล็บไม่เห็ดปาก
เฮ็ดเล็บมาแบบคือเสียงแม่ยังแมบบัดดิ
มันแม่นปากฉันมันพอง
มึงไปเฮ็ดหยังมันจะปากโพง
ฉันเป็นเลเซอร์หนวดมาแล้วมัน
อ้ายผู้หญิงยังจะมีหนวด
ว่ามันหนวดดอกขนขนจนไง
เออ
คนลำปาก
พักของเพื่อนกระเป๋าแปลละค่ะพี่น้องค่ะ
เอออัน
คันแค่หน้านะกะขาดเป็นลาว
อันนี้ถอนไปเบิดแล้วแม่นบ่เจล้าน
แม่นจะนั่งสิไล่มง
จ้า
ลงไม้บ่ไล่มงลงไม้เด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เอาละ
โอ้ย ปากกะเจสิ
ให้เอาแกงเขียวหวานมาให้เจ้านี่ คือมีแต่น้ำบ่ลาด
เหลือแต่น้ำบ่
เออ
ตอนมันไปใส่
เรา เราคิดว่าเขามักกินน้ำมาจากแล้วเราจะเอาน้ำมาให้
แกงเขียวหวานหรือน้ำสปอนเซอร์
ปอซื้อให้สีเขียว
เอาผสม
ผสมกันบ่
แผ่นตา
ร้านตัวนี้ลงแล้วจากมือแล้วตัวนี้นะ
วันที่สี่จ้ะ
คันแท่หน้าเพิ่นขาดจนเบิด
น่ากำลังอันสะ
คาดแต่ว่าอัน
พรวนดิน
หัวเข้าแน่ละกัน ไม่ว่าท่อแป๊บอันนั้นแบบที่ดินไปอ้นนะ
อืม
แล้วก็ระบายไม่ทันแล้วก็
บ่เข้าใจบ่กันยังว่ากล้องเธอมันโลมันจับย่างบ่ได้มันสั่นเนาะ
โอ้ยมันก็อย่าเล่าหลาย
กะแหกปากแห้งๆขีดสวัสติดไม้ใส่กระตะกระโตไว้
มันบ่โลดอก
ห้องจนมันเสียงเสียงแตกโห
มันยังไม่ทันได้ไหมซื่อๆ
ไม่แพงนะใช่ป่ะเฮ้ยราคาไม่แพงแพง
ค่ะ
ไม่
ใช่ป่ะ
แพงอยู่เด้อ
อืมพันสองพันพอแล้วโฮ้ย
เออ เอาตัวแพงก็จะ
เอาสาธิตนะแม่สาธิตในการปลูก
เป็นสาธิตในการปลูกก่อนเจร้านซับซ้อนฉันแม่
มาค่ะมาค่ะ
มาใกล้ๆนี่จะได้เห็น
ฉัน
ไอ้ฉันอันบ้านกระเป๋าเงินแสนฉันกัน
ฉันบ่ได้
แสนกีบ
ฉันบ่ได้นั่นเด้อฉันยันเล็บมือดำมัน
โอ๊ยกูขี้เดียดอีห่าไง
เห็ดเล็บมาใหม่นะ เห็ด
มือนี่เด้
อ่ะ ฉันเป็นมือ
ไปเห็ดเล็บผัดเสียงผัดบ่คือ
ฉันเป็นมือกล้องเนาะ
เออ ไปเฮ็ดเล็บประเจียงก็เป็นอันนั้นวะ
ขนาดฉันบ่ได้จับมันยังสั่นมึงเธอเบิ่งในเว้าแห้งมันก็สั่น
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ ให้มันแน่นๆนิดหนึ่ง
ใช่ไหม
เอาไม่ไม่ไม่เอาน้ำหวดกันเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเอาเหรอ
ฝนมันตกอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว อ่านี่ ทำอย่างนี้อย่างนี้ก็โอเคแล้วค่ะ จุ๊บ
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 อ๋อ
แล้วก็มือพวกเธอจะไม่เลอะด้วย
อันนี้ต้องหา
จุ๊บเป็นตามีแห้งเนาะเสียงดังจุ๊บจุ๊บ
ถ้ามันใหญ่เกินไปก็เราก็บีบออก
บีอะไรคือบีวะ
ก็
บีก็คือ
อะไร
แงะออกจาก
เอ๊ะนี่คือการ
นี่ฉันตัดเล็บเลยนะเนี่ย
วิธีการปลูกหัวหอมนะคะ
โอเคค่ะ
บีก็คือแกน
วันนี้ก็มีผู้มาซอยก็คือเจ้อ้อแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เจ้เจี๊ยบนะคะ
ไป เจ๊เจี๊ยบค่ะเคยเข้าค่ะ
จะเป็นบ่เป็นบ่บูเจเจี๊ยบ
ทำนี้เลยเฮ้ยนะ
ส่วนเจสีนี่ก็แหกปากนั่งเมาเมามอยอย่างเดียวค่ะ
ไม่มีเรื่องนะ
จ้า
เมามอย
ทำเล็บมาใหม่ก็เลยไม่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 อยากแตะตีดินนะคะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
อันนี้มันเล็กใส่ไปหมดเลยนะ
ไม่ ไม่ใช่ฉันไปทำทำเล็บขาหน้ามาใหม่นะคะ
เบิ้งมัน ตัวสมบูรณ์ แน่ๆนะคะ ทำทำเป็นทีๆไปเลยถ้ามันเหี่ยวๆเนี่ย
อุ้ยแสบเด้
มันยังอ่องห่อนบ่สี
ไม่เอาหานะจ๊ะ
หักเท้าออกห้อนแล้วเอาอันหยะใบอันสับอีกอย่างก็
ให้มันหากูก่อน
กับเสือ
อ่า
คือแบบว่ามันบอกมั่นใจแบบแนวมันบอกมันเลย หามันแนว
เพื่อแม่นบอก
จ้า
ติงตงติงตงติงตง
อารมณ์เลิกใช่ป่ะ
เธอเอาขังนะแล้วฉันมือบ่เทิง
ติงตงติงตงตงตง
ค่ะฉันก็บ่เทิงคือกันทั้งคุณน่ะ
ติงตงติงตงติงตง
เออ มันต้อง อยู่คนละฝั่ง
งามนางยาง จับหัวหอมเสียบดิน ส่งหอยยิ้มนวลชวนใจได้แต่พะวง งามนางล้านคือจังเป็ดกาบ
<laughs>
ดักสีแงนแงน
มันครบมันลาน่ะนะ
เดินไปมาเดินชมผลงานเพราะว่า ยานอดบ่ไหว
เราไม่สนใจเราสวยใช่ไหม
เราสวยเราไม่แคร์สื่อ
เออใช่
สวยไม่แคร์สื่อสวยไม่บรรยะบรรยัง
พูดถูก สวยไม่แคร์สื่อสวยไม่ปรึกษาใครใช่ไหม
สวยตะพึดตะพือสวยที่เดียว
สวยไม่เกรงใจแมว
สวยแพ้โอนเอา
<laughs> สวยแพ้โอน
สวยเฟโอนนางโอนตลอด
ได้นางโอนตลอดนะจ๊ะแม่นบอก ค่ะ บอกปฏิเสธเลยนะ
ว่าแต่ ว่าแต่ครับปิ้ง
เท่าเลยวันนี้
อะเท่าไร
จักใบปฏิบัติเติมเงินก็ได้
เท่าไร คันคันว่าติ้งเลยกะเท่าไร เสียวเท่าไร
เช็คเบอร์
อายุบะ
รักยัง
ลากยังล่ะ
รักเก้า
รัก
ลากเก้าบะ
รักโฮก
อะลักหกบ่ไหวบ่ไหวเด้อลักหกนี่
นี่จะรักหาด้วยจ้ะ
ลักหกไปสวรรค์บ่อยๆ
รักสามสิบหาเอาบอ
ลักสามสิบห้าก็ลักหกบ่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่เท้า
เป็นนะนะ
เออ
จำปลูก หอมไปซื้อสิบ
หอ
พักแปลงนี้เจ้ล้านสีงามหรือสิตายบุ
โอ้ย งามตัวน่ะ
ว่าช่วงนี้มันเป็นง่าย
ตะเว้นกับค่อยข้ามแล้วพี่น้องเจซีเจเซฟเจออกกับสิลงช่วงค่ำๆพุ่นแหละ
จ้า
ลุงพักแล้วพุ่นละ
เอาแม่นอยู่บ่สิแล้วอยู่บ่เฮ้ย
บุกพักแล้ว
มันสิบ่ค่ำมืดก่อนบ่มันสิแล้วอยู่บ่นี่
จะว่ากันไป
โอ้ยเดี๋ยวฉันกัดสปีดให้นี่
เออหนังจักหน่อยหนังสปีดหนังบ่ทันได้ติดสปีดนั่นน่ะ
สปีด
ทำไว้สปีดให้นี่เดี๋ยวฉันกัดเป็นคนลูกคนลูกให้นี่
ฮัลโหล
รูปใบรูปใบแม่นบอก
ฮัลโหล
โอ้ยกูขี้เกียจเชียงห้านี่เด้
เอาก็ฉันเห็นเห็นอันนี้เล็บมาใหม่นะ
มันเป็นอะไรนะแม่
<laughs> เป็นกันเป็นกันน่ารักเด้อล่ะอ่ะ
พี่แม่เลยพี่แม่เลย
โทรศัพท์นะห้องไผ่ห้องนั่งเถ่ามา
โทรศัพท์ข่อย
อืม
ของนายอ๋อละใจ
เขาโทรมาถามเชิงอะไรบ่ฮอย
อัน นางสันโทรมา
อืม
ตันที่อันจะดูโทรมา
<laughs>
เพิ่นโทรมาถามมัน เพิ่นอายุไสเพิ่นน่าจะขึ้นไปดำนา
พี่น้องเอ๋ยบอกว่าอันเซียนตั้งช่องให้เจ้ล้านผัดว่าบ่ได้บ่ได้ฉันเฮ็ดบ่เป็นผัดว่าอ้าว ทั้งเทื่อบ่ได้ขึ้นมาก็พอได้ทายเนาะพี่น้องเนาะ
เออให้เพิ่นข่อยสิมาหาเพิ่นนี่ดูอยู่
อืม
ตากันก่อน
ครับครับครับจะไปหาท้ายเจ้าดำไห้ดำหนาได้ป่ะ
กันนั่นแล้วเพราะว่า
ฉันบอกให้หน้าดำมาเตีย
ยามฉันบ่ได้ขึ้นมาเธอก็ทายกับลุงอ้วน ฉันก็ยากเนาะหนทางก็คือจากตายในขั้นทางดีตกแรงก็เออบ่ว่า
เอาสิเป็นอยู่ปะวะ
โอ้ยขนาดรักเจี๊ยบก็โง่ๆนะ <laughs> ยังเป็น
อ้ายทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะ
หยอกค่ะหยอกแรงไปไหมแบบว่า นางบ่ได้โง่ดอกนางบ่ฮู้ นางแหงเก่งเพราะมีแต่ว่านางบ่ฮู้
ว่าฉันโง่เด้อค่ะฉันเตะโตชนะพิซซ่าอยู่เด้อ
อ่ะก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 ะ พี่น้องนางไงปิ่นทองค่ะ ห้องกะลงกะไงปิ่นทองอุสูเว้าแห้งก็บ่ได้ได้สั้นกล้องนะก็ได้
แต่ห้อง
ตกใจบ่ตกใจเสียงเว้าเฮ้ยได้บุ
เป็นกล้องเป็นหัวใจวาย
ห้องเนี้ยมึงกับ เป่าลมใส่น้ำเว้ย
มันเห็นปากบ่เบิ่ง
ว้ายมันเหม็นปากมึงได้
<sighs> อืมมันเบปากใส่พ่อแม่มันเหม็น <laughs> เอาคือปลูกบ่ยับไปจักเทื่อบ่เดี๋ยวนี้นะ
แน่เกิดมันหนา อ้ามันบ่ทันเบิดเนาะ
ปักลงจนมีดปุติ
ก็มีดไปยันมันบ่ออกเนาะ <laughs> ชิได้จ้ะ
เจสีกับมือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำเพราะว่า
เออ
อันฉันเฮ็ดบ่ได้นะ
อ๋อละจ้าใช่แหละ
ฉันยัง ฉันยังคาเวียกอยู่เลขต้องแหน่งต้องแหน่งต้องแหน่งอยู่เนี่ย
มามามา
โอ้เก้าเด้อนะมันบ่แจ้งนะ
โอ๊ย
มันเนื้อไปหาสอนกุ้งนะย้อนนะ
มีดอนบ่เออ
หากินเนื้อหลอกทอง
ตัวเองบ่ลงเด้อ
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
บอกบอกตัวเองย่านน้ำ
เมนบอกคะ
ฮะ
เมนบอกคะ
บ่เองย่านน้ำ
ตัวหกเก้านะก็เอาเด้อมันบ่อยากแจ้งคักนะ
น้ำคลองเองบริยานเองบริกล้าลงเด้อจ้า เธอไปอาบฉันยังตักน้ำอาบนะคะอยู่ในเฮือนะเออ
น้ำพองนะ โอ้ย
ฉันเอาโอ่งลงไปตักอาบค่ะ เขาตรวจจับจับฉันบอกค่ะฉันย่าน
เอาแล้วไว้ก็ลงไว้เด้อเฒ่าสั่นบ่ได้พาลงได้
เอาอีนี่ ฉันจะปลูกอยู่ไว้ๆอยู่ ฉันไม่ได้นั่งว่าวซื่อเด้อจ้าฉันไม่ได้คือเธอเด้อ
แน่ โอ้ยสอกบเวียกกันให้มันเข่าตัวเอง
ค่ะฉันจะพักผ่อนแล้วแหละ อีเท้าเร็วๆสั่นเธอบ่ได้ลงได้
เอามาเลย
ยังไม่พาบ้านใช่ไหม
เออ
ฮะ
ยังไม่พาเมือบ้านใช่ไหม
บ่ ว้ายฝนก็จะตกเงี้ยมีนะกระเทยละสูผู้
เออย่านแนวเดียวนั่นแหละ
มันมาแล้วเว้ย บ่ตกเนาะแบบนี้บ่ตกมันมันในมอมอมันสิกายหัวเฮาไปเลยบ่ตกเสื้อสลด
ตก
อ่า
เอาไหมไหมทอง
เธอเป็นเธอเป็นหมู่กับอัน อันเทวดาในเฟซบุ๊กปะคะ
<laughs>
ในที่ได้มาปลูกซอยคือสีเป็นผลดีครับว่ะ
จักมันสิตายแล้ว จะมันตายหลายกลัว คอยย่าเดินเกิดมาแล้วก็ใบเหี่ยวลงคือผู้ปลูกแล้วผู้หัวชันหัวคอเสียบ <laughs> เสียบหัวหอม <laughs>
เธออย่าว่าฉันปลูกแม่
มึงไม่พายาวเท้าราน้ำป่ะวะ
สวยที่สุดอ้าวไม่ใส่เลย
ปาด โอ้ยก้มนะกาอันนั้นแน่นะเอิร์กนั่น เฮบหมาหัน
จะติดเหลืองอีกบ่
อะไร
จะติดเหลืองอีกบ่
อะไรติดเหลือง
เอ้า
เขาก็จะบริเฮ็ดหน้าบ่เขาปลูกผักอย่างเดียว
บอ เพิ่นกินแต่ผักเพิ่นบ่กินข้าว
<laughs>
เจหลานเพิ่นบ่ได้กินผักข้าวเพิ่นกินแต่ผักกินแต่หัวหอมเพิ่นปลูกกิน
ปลูกส่งเอาอินเดียติ
ฮะ
ปลูกส่งให้ประเทศอินเดียติประเทศอินเดียมากินหอม
ถ้าระบายฉันไม่ปลูกซอยอันนั้นนี่เด้อ
คือสิแมน
ค่ะข้ามไปเลยค่ะ
ข้ามไปยังไง
กระโดดข้ามมาเลยค่ะ
กระโดดไปเลยค่ะ
ยิงลาดโอ๊ย
หนึ่งสอง
ยืนอันโซ่โซ่ส่งองค์เอวเธอเนี่ยโอ๊ย
ยัง ทะลุกำลังเลย
นางเจี๊ยบ
นางล่มทะลุกำลัง นางเพราะว่านางตัวเบา
พี่น้อง
นางล่ม
นางไปเรียนวิชาโตเบามานะคะนางเก่งกล้าแล้วนะคะ
พูดง่ายที่สุดนะ
นั่งกินกล้วยดู
นางกินกล้วยเมดมือละวีนะคะ นางโดดไปโดดมา
ก็เลย ก็เลยโดดเกง
ไอ้เป็นตัวน้องกระดูกแข็งแต่กระดูกแข็งผู้เฒ่า
โอ้ยในบางขานางแห่งกะแข็งกว่าฮอดกระดูก
จะว่าปิดเลยเด้อ
<laughs> ผู้หญิงหายัง
ถ้าอ้อมติดได้
ผู้หญิงหายังวางขาแข็งแข็ง
ผักกะลัดขา
ยิงยกไม้
เออโมงตะก้อว่าแม่น <laughs> อยู่หัวทาลงนางสู่
ใครจะหัวบนยกคือ
เอ้า เลขออกยังบัดนี้
ฉันลงปิดเนาะ
ตำโป่งโป่งโป่งเลยนะหญิง
ไปดึงยามา
เออ
บางแต่ที่นะ
หกโมงอะไรนี่
นักลูก
มา
สิบสามนาทีแล้ว
ยะ
เอา
เวลาตรงกันปะ
ที่เขาวัดลงมันก็หัก
โอ้ยจะปวดโต๊ะอีกแล้ว
<laughs> น่าเกลียด
ไกลๆพุ่น
ลงน้ำด่วน
อ๋อนั้นมันเป็นถนนใหญ่ใช่ไหม
แมน
ถนนใหญ่เส้นไหนอะเส้นยังอะ
ที่สี่สิบสามนั่นแหละโรงพยาบาลเธอไวๆแล้ว
เอา
แมน
ฉันก็ได้ไปอัดลมคนมืออีกเลยนะเฮ้อปวดเห
แถวบ้านเรา
โรงพยาบาลเธอวำวำ
เออ
บ่ได้เหตุงานกินกินข้าวไปจักรอบแล้วนะ
ว้ายเกินยัง
เบิดมือ
โอ้
จนสิเล่จนสิเล่เฮ้ยจนสิเล่มั้งเนี่ย
ก่อนสิฮอดบ้านข้อยก็ต้องซื้อปิ้งไก่ใหญ่แย่หน้าก่อน
นางเก่งได้วันนะเสียงงองดาจะเศร้าเด็ก
โห ไม่เอาสัญญาณ
หน้าเดียวไปหาน้ำหนาเราได้ลงมาเลย จังหวัดก็ต้องเจอ
ไปซื้อของมาไว้กินต้น
เบียร์ เปียก กินยากยากกัน คนผู้หังก็ได้
เดี๋ยวเราไปเซเว่นไปซื้อมาม่าไปซื้อพวก
กินเปียกมันคือได้หนึ่ง ไปที่
ของหวานมาไว้
มาม่า มาม่าแล้วแห้งตัวอ้วน
กินกระติกกระลา
สวัสดีค่ะพี่นางกำลังสิแล้วละจ้า
สบายดีกับต้ายา
ฉันเฮ็ดบ่เป็นหรอกค่ะฉันก็ไม่เฮ็ดน้ำเขา ฉันเฮ็ดบ่เป็นหรอกค่ะฉันจะก็เฮียนเอาค่ะ
นั่นก็คือกันนั่นล่ะปกติกับผักบัวดอกค่ะแต่ว่าสลับผักกาดซ้อมซ้อมเบิ่งหมู่เฮ็ด
อ้าเจล่าน่ะจะคือดำนะนี่เนาะ
แต่ว่านางอันลกลกขายไปแล้ว
ฉันก็สิเฮ็ดคือลาเบิ่ง
มีแต่นางลงใหม่บัด
มันจังหวะไอ้งอ
เธอน่ะอย่างงองเด้อ
ทำไมล่ะ
จักเดือนกว่าล้าน
ฮะ
ปลูกนี่ลงจักเดือนจังได้ขาย
เดือนเดียว
โอ้เดือนเดียว
ห้าวัน
สามสิบห้าวันหาสี่สิบวัน
เอามันลงเม็ดเลยได้ มันลงเม็ดเลยได้
อะไร
ผล
ฝนสิมาบ่
มันมาแล้ว
หมาก็เล่นเข้าตู่สิ
ตูบก็มี
อืม
จะไปยานอะไรล่ะ
ยานทางมืออ่ะ
โอ๊ย
สัญญาณเมื่อไม่ได้
ว่าบ่ยานฉันก็ยานอยู่เด้อ
คำพูดตกแห้งเนี่ยกับบริการดอกมึง
อ๋อ
พานางเข้านอนอยู่แถวนี้แหละ บ้านพักกระเทยชรา
สละกาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝนที่ตกคำพี่นางเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
คลิปนี้ก็ฝาก
หีนางสิเตียนางยันหีเป็นวัดเลย
กดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามเจออด้วยจ้า
ฝากติดตามเจออลอส
เห็นฉันจะบอก
เจออลอเซ่ด้วยจ้า
เห็นฉันจะบอก
เห็นสันเห็น
ลี่ซอ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เห็นแต่ดากเจล่านะเห็น
เอาเร็วๆ
สบายดี
แต่ดาก
เห็นบอก
เห็นแต่ดาก ดากนางนะมักแงนแงน
อาหน้าบอกเห็นบอก
เออใส่กล้องหลัง
อ๋อ
โอเค สวยอยู่เลยค่ะเจล่านั่น
ครับขอบคุณค่ะ
ดากนะสดก็ฮีอีก เบิดแล้ววะ ไปแล้วพี่น้องเจสีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อ
บริอยู่เบื้องหน้าเมื่อนี้
คลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะฝากเจอเจเจี๊ยบเจล้านในเด้อพี่น้องเด้
ฝากเจออลอเซ่ด้วยจ้า
อ ขอบคุณค่ะแค่นี้นะ
แค่ไหน